รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ นำเสนอเก๋งมือสองให้ท่านได้รับชมกันนะคะ Honda Civic Dimension ค่ะ รถยนต์ปี ศูนย์สาม เก๋งตัวท็อปด้วยนะคะ ทรงดีค่ะ ราคาสุดคุ้ม หกหมื่นสองพัน บาท เครื่องยนต์ วีเทค หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ สภาพสวย สภาพน่าใช้ ทรงดี และเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมกันด้วยค่ะ กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะคะ ปรับข้างไฟฟ้า แอร์เย็น มีจอ แอนดรอย แอร์ออโต้ พวงมาลัยเดิม ไมล์เรืองแสง เบาะไม่ขาด ภายในสะอาด กว้าง มีดิสเบรกสี่ล้อ ช่วงล่างดี ไม่มีดังค่ะ ยางปี ยี่สิบสาม นะคะ เลขไมล์ สองแสนแปดหมื่น โลค่ะ ภาษีพรบปี หกเก้า ราคา หกหมื่นสองพัน บาท รถอยู่กรุงเทพสุขสวัสดิ์สามสิบ นะคะ สนใจโทรคุยติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าต้องการนัดดูรถทดลองขับ ติดต่อทักเข้าไปได้ตามเบอร์โทรศัพท์ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมเลยค่ะ ต้องเน้นโทรนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน และไปดูตัวจริงด้วยตนเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ